สวัสดีครับในตะวันออกกลางนะครับโดยพื้นฐานแล้วมีอยู่หลายกลุ่มหลายความเชื่อกลุ่มอำนาจก็จะเชื่อมโยงกับผู้นำทางความเชื่อซะเป็นส่วนมากอันนี้พูดตรงๆคือแยกไม่ออกระหว่างอำนาจบริหารกับอำนาจความศรัทธาเพราะฉะนั้นก็ใช้ความเชื่อมาเป็นพื้นฐานเพื่อขึ้นสู่อำนาจนะครับก่อนที่ตะวันออกกลางจะถูกอังกฤษเข้าไปมีอิทธิพลสภาพภายในก็แตกย่อยกันอยู่แล้วมีสงครามระหว่างนิกายไม่ได้มีเอกภาพอะไรมากนักมีการย้ายถิ่นฐานไม่มีพื้นที่แบบชัดเจนนะครับพอมีการแบ่งเส้นประเทศตามแบบสมัยใหม่ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะว่าความต่างทางชาติพันธุ์มีพื้นที่ทับซ้อนนี่มากมายแต่ละเผ่าก็อยู่แบบกระจัดกระจายเผ่าใหญ่กว่าคนเยอะกว่าก็จะมีอำนาจเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต่อให้ขีดเส้นแบ่งประเทศหรือว่าไม่แบ่งเนี่ยมีค่าเท่ากันเพราะว่าใช้อำนาจนี่อยู่ดีแต่ว่าการแบ่งเส้นประเทศเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในทางการเมืองนี่มากกว่านะครับแบ่งให้เป็นกิจจลักษณะแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องพื้นที่แล้วก็ชาติพันธุ์บ้างก็ตาม อังกฤษเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากนักนะครับคิดว่าก็คงอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นเผ่าแบบนั้นต่อไปหวังความสัมพันธ์ทางการเมืองการค้ากับเผ่าใหญ่ๆนี่มากกว่าโดยเฉพาะกับกลุ่มที่อยู่ริมทะเลเอาจริงก็ไม่ได้มีสินค้าเศรษฐกิจอะไรมากมายหรอกนะครับมิได้มีเครื่องเทศเหมือนกับอินเดียคิดว่าก็คงอยู่กันแบบนั้นแต่ว่าชีวิตนี่มันมีพลิกผันแล้วครับมีการค้นพบน้ำมันในหลายพื้นที่ตอนนี้นะครับเส้นแบ่งประเทศจึงมีความสำคัญนี้ขึ้นมามีอำนาจต่อรองมากขึ้นซีเรียนี่เป็นประเทศที่วุ่นสุดแล้วครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกิดมันมีมานานแล้วสู้กันมานานแล้วซีเรียไม่ได้มีเศรษฐกิจดีอะไรมากนักผิดกับเพื่อนบ้านอย่างอิรักและก็ตุรกีอันนี้รวมถึงอิหร่านด้วยนะครับแต่ว่าซีเรียก็มีน้ำมันแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มอำนาจมันอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์รัฐบาลก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นประเทศซีเรียเนี่ยเข้าไปมีอิทธิพลนะครับมันก็เกิดการต่อต้านขึ้นเกิดอาการเรื้อรังเกิดกลุ่มต่างๆขึ้นมานี่มากมายทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกประเทศจนนำไปสู่เหตุการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่าทำไมหลายกลุ่มเนี่ยไปเคลื่อนไหวในซีเรียก็เพราะว่าซีเรียนี่อ่อนแอทางการบริหารนะครับเลยถูกแทรกแซงจากหลายฝ่ายกลุ่มต่างๆเข้าไปมีอิทธิพลโดยเฉพาะอิหร่านซึ่งก็ใช้เป็นเส้นทางในการเข้าใกล้อิสราเอลซีเรียนี่เป็นสวรรค์ของผู้ก่อการร้ายนะครับทุกกลุ่มเนี่ยมาฝังตัวกันอยู่ที่นี่ซีเรียก็เหมือนสนามจริงส่วนโรงเรียนหรือว่าสนามซ้อมเนี่ยอยู่ที่อัฟกานิสถานนะครับอิสราเอลโจมตีเป็นประจำในซีเรียบริเวณพรมแดนใกล้กับที่ราบสูงโกลันส่วนอเลปโปจัดกับตุรกีอยู่อันนี้มันคนละคดีกันนะครับล่าสุดมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้โดรนในการสังหารผู้นำอาวุโสของอัลกออิดะในซีเรีย การโจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากที่ฐานทัพสหรัฐอเมริกาที่อยู่ใกล้ชายแดนซีเรียนี่ถูกโจมตีสองวันนะครับ โฆษกของกองบัญชาการสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่ากองทัพได้สังหารอับดุลฮามิดอัลมาตา อันนี้เป็นผู้นำระดับสูงของอัลกออิดะโดยโดรนพิฆาต แน่นอนว่ามันก็คือ เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ปัจจุบันอัลกออิดะก็ยังเป็นภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยว่าโจมตีในสถานที่ใดของซีเรีย สงครามในซีเรียมันซับซ้อนมาก มีหลายกลุ่มเหลือเกินอีรุงตุงนางนะครับ ความต้องการก็ต่างกันด้วย ตั้งแต่เกิดสงครามในซีเรียมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงวันนี้ มีคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ประมาณ ห้าแสน คน อันนี้ไม่ต้องถามว่าสภาพซีเรียนี่เป็นอย่างไรอยู่อย่างลำบากมาก และก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่แบบไหนอย่างไร เพราะว่าไม่สามารถควบคุมอะไรได้แต่ละกลุ่มก็แค่รักษาพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นแหละครับ การเข้าไปช่วยเหลือจากนานาชาติก็ยากมาก ความรุนแรงก็ไปเรื่อยๆ จากตรงนั้นไปตรงนี้ กลุ่มนั้นมากลุ่มนี้ตายไป กลุ่มใหม่เกิดขึ้น แต่ก็มีความพยายามเจรจาจากนานาชาติอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่สำเร็จ เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะรัฐบาลซีเรียกับฝ่ายต่อต้านเท่านั้น มีเยอะแยะมากมาย มาจากไหนไม่รู้ ส่วนนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับ นาฟตาลีเบนเนตไปคุยกับวลาดิเมียร์ปูติน แล้วก็เห็นพ้องต้องกันเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในซีเรีย อันนี้รวมถึงการยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยนะครับ ซึ่งการเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี จริงๆ อิสราเอลกับรัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อันนี้มันก็น่าสนใจว่ารัสเซียจะเอาอย่างไรกับอิหร่านนะครับ โดยรัสเซียพยายามผลักดันให้อิหร่านเนี่ยเข้าร่วมข้อตกลงนิวเคลียร์นี้อีกครั้ง ซึ่งเอาจริงอิหร่านก็หวังพึ่งรัสเซียได้ไม่มากหรอกครับ ถ้าจะไปหาจีน จีนก็เป็นมิตรกับอิสราเอลอีก ก็คงต้องดันๆกันอยู่แบบนั้น ตรงนั้นที่ซีเรียนี่แหละครับ สรุปแล้วซีเรียเละไปอีกนานแล้วครับ